สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มีรถสวยมานำเสนอท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สาขาใหญ่นะ ตัวนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าโอ้โห สวยจริงๆนะ ดูความหล่อของเขานะ คันนี้นะครับเป็น Nissan Navara นะครับ สองจุดห้า Black Edition ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คันนี้มาพร้อมเลขไมล์นะครับ สองหมื่นหกพัน กิโลนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ เลขไมล์ สองหมื่นหกพัน กิโลเลย เป็น Black Edition เกียร์ manual หก สปีด สี่ ประตู ตัวสูงนะครับ สุดสวย สีแดงดำนะครับ รถคันนี้ปรับสภาพความหล่อมาเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ ตัว สี่ ประตูของค่าย นิสสันนะครับ ก็ติดต่อตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ กับผมเลยนะครับ เนสเพชรยนต์นะครับ ก็ก่อนหน้านี้เคยมี Black Edition สีแดง สี่ ประตูมานะครับ ตอนนั้นผมก็ ส่งไปใต้เนาะ มี คุณครูนะครับ ซื้อไปนะครับ นะครับ คันนี้ก็มาอีกแล้วนะครับ คันนี้ราคา ห้าเจ็ดห้า นะครับ Black Edition สีแดงนะครับ สีแดงดำนะครับ เป็นสติกเกอร์ติดจากป้ายแดงมานะครับ เป็น wrap มานะครับ สุดสวยนะครับ ออปชั่นจัดเต็มนะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ มี Daytime Running Light นะครับ มีไฟตัดหมอกให้พร้อมนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้นะครับ สวยจริงๆ คือประหยัดกว่าป้ายแดงหลายแสนนะครับ แต่ท่านผู้ชมดูสภาพนะครับว่า ให้ภาพมันเล่าเรื่องเลยนะครับ ว่ารถใหม่มากนะครับ รถปี สิบเก้า ไมล์ สองหมื่นหกพัน นะครับ ฟรีดาวน์นะครับ ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะ ท่านผู้ชมดูร่อง เนียนนะครับ ไฟโปรเจคเตอร์นะครับ มี Daytime นี่ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ไฟ Daytime นะครับ ตัวกระจังหน้าเป็นสีดำ Piano Black หรือสีดำ Gloss Black นะครับ ดำเงานั่นแหละนะ แต่ตรงนี้เป็นสีเทา นะ เป็นสีเทาด้านมาพร้อมโลโก้นิสสันอันใหญ่ๆเลย นะครับ ดวงไฟนี่ไม่มีแตกร้าวเลยนะครับ ใหม่ๆใสๆแบบนี้นะครับ ชุดด้านล่างนะครับ เป็นไฟตัดหมอกครอบตัดหมอกเป็นสีดำเงาเช่นกันนะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์สีส้มๆตัดมาตรงนี้ นะครับ โหสวยจริงๆนะครับ รถปรับสภาพเสร็จเมื่อกี้ผมไปเช็ค คิว ซี มาต้องบอกว่าคันนี้นะสุดๆแล้วนะครับ ไม่มีรอยไม่มีที่ติเลยนะครับ สีแดงสดๆนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบนะครับ ล้อแม็กก็เป็นสีดำนะครับ ตรงรุ่น Black Edition นะครับ จะเป็นดำแดงตัดกันนะ นะครับ ล้อแม็กเป็นสีดำมีโลโก้นิสสันตรงฝาปิดนะครับ ยางก็เป็นของโตโย นะครับ เป็นยางติดรถมาเลยนะครับ ยางเป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับ ติดรถมานะครับ ดูดอกท่วมๆนะครับ ใช้ได้อีกยาวนะครับ ชุดช่วงล่างก็เดิมๆนะครับ คอยสปริงอะไรต่างๆนะ ก็เดิมหมดทุกจุดนะครับ ตัวรถนี่ต้องบอกว่า ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนัก ไม่มีจอดแช่นะครับ บางโคลงบางโคลนมีครบหมด หมุดครบทุกจุดนะครับ ดูได้เลย กาบบันไดด้านข้างก็เป็นสีดำเงานะครับ ตัดกับสีแดงสีส้มนะ น่าจะสีส้มนะครับ ตรงขอบข้างๆนะครับ แผงประตูก็เป็น มีสติกเกอร์ติดมาด้วยนะครับ สติกเกอร์จะเป็นสีเทากับสีดำนะครับ ด้านหน้าก็จะมีโป่งล้อ อันนี้เป็นโป่งจาก ตัวถังเลยนะครับ ไม่ได้แบบเป็นแปะนะ เป็นโป่ง โป่งจากตัวถังมาเลยนะครับ สวยๆ นะครับ ฝากระโปรงด้านหน้าก็จะเป็นแรปสีดำด้านนะครับ ตัดแดงแล้วก็ดำด้านนะครับ กระจกมองข้างตัวนี้ปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีดวงไฟ แอล อี ดี วิ่งตรงนี้นะครับ เวลาเปิดไฟเลี้ยวนะครับ หูกระจกเป็นสีดำนะครับ แต่หูช้างเป็นสีดำเงา เอ้ย เป็นสีดำด้านนะครับ กันสาดติดให้แล้วคันนี้ฟิล์มมีครบๆเลยนะครับ เบอร์ประมาณสัก หกสิบ ได้นะครับ มือเปิดประตูเป็นสีดำนะครับ ทั้งสี่บานเลยตรงนี้นะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์ของเขาเป็นเครื่อง สองจุดห้า นะครับ วี จี เอส Turbo นะครับ ต้องบอกว่ารถนี่สดๆเลยนะครับ ไมล์นี่แบบ สองหมื่นหกพัน นะครับ สีรถนี่สดสุดๆนะครับ ดูดิ โอ้โห แดงแบบแดงแจ๋ นะครับ กระจกก็นิสสันแท้ทุกบานนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังนะ นี่นะครับ สวยงามนะครับ คันนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจออกรถมือสองคุณภาพดีนะครับ ที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ รีบตัดสินใจได้เลยนะครับ สุดสวยนะครับ พลาดไม่ได้เลยนะครับ ดูคลิปนี้จบนะครับ ต้องบอกว่าสามารถจองออนไลน์ได้เลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมพาดูทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ นี่มุมจาก สี่สิบห้า องศาจากด้านซ้ายนะครับ ดูได้เลยนะครับ ว่าจะเงาแสงของเขานะสวย นะครับ ล้อหลังก็เป็นแม็กลายเดียวกับด้านหน้านะครับ เป็นลายเดียวกับด้านหน้าเลยนะครับ เป็นสีดำเงานะครับ ขอบไม่มีเบียดนะครับ ดูได้เลยขอบไม่มีเบียด ล้อสวยๆนะครับ คัสซีเดิมๆ นะครับ เงาแวบนะครับ แหนบเนิบอยู่ครบหมดท่อเดิมนะครับ ผักกงผักกลางอยู่ครบหมด แคตตาลิติกอยู่ครบนะครับ โลโก้ Black Edition มีให้นะครับ แม็กไลเนอร์ใหม่ๆเลยของนิสสันนะครับ ไม่มีร่องรอยการใช้งานแต่อย่างใดนะ ท่านผู้ชมดูได้เลยนะครับ กระจกด้านหลังมีไล่ฝ้านะครับ แล้วก็ไฟเบรกให้ ส่วนตัวครีบชาร์กเป็นสีดำนะครับ เสาวิทยุที่เป็นครีบฉลามนะครับ ส่วนใหญ่นาวาร่ามันจะชอบมีรอยตรงนี้ บางทีเขาขนของแล้วพาดขึ้นมา แต่คันนี้นะครับ ดูได้เลย เนียนสวยนะครับ รถเป็นตัวสูงนะครับ แน่นอนอยู่แล้วว่าต้องมีกล้องมองหลังมาให้นะครับ มันจะติดอยู่ตรงมือเปิดตรงนั้นนะครับ พร้อมโลโก้นิสสันสีแดงนะครับ นี่ Navara สองจุดห้า อี Black Edition นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ราคา ห้าเจ็ดห้า ห้าเจ็ดห้า นะ ผมแจ้งผิดไปเนี่ย ห้าเจ็ด นะครับ ห้าเจ็ดห้า แหละนะ นะครับ ไฟท้ายก็จะเป็นเดิมๆ นะครับ สวยๆเลย โคมใสๆนะครับ โคมจากป้ายแดงนะครับ เป็นหลอดไส้นะ สีส้ม สีขาว สีเหลือง นะครับ ส่วนกันชนด้านหลังก็จะเป็นสีดำเงา นะครับ เป็นสีดำเงา นะครับ เดี๋ยวให้ดูใต้ล่างนะ ดูนะครับ ตัวรถใหม่ขนาดไหนนะ ดู ตรงเพลา ตรงโทงเทง ตรงอะไรพวกนี้นะครับ เดิมหมดทุกจุดเลย นะครับ ตัวรถนี่โหสุดๆนะครับ ฟรีดาวน์แน่นอนนะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ก็สามารถออกรถกับผมได้นะ เพราะว่าที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่นะครับ ทั่วประเทศเลย อันนี้ผมถ่ายให้ดูรอบๆนะครับ ว่าความสวยของรถคันนี้นะ สวยจริงๆนะครับ ท่านผู้ชมถ้ามาเห็นคันจริงนะ ท่านผู้ชมจะบอกว่า โอ้โห ป้ายแดงชัด เพราะว่าสีของเขาเนี่ยสดมากนะครับ สำหรับตัวนาวาร่าคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมข้างใน นะครับ คันนี้เป็น ระบบกุญแจ Smart Keyless นะครับ มันเป็นกุญแจแบบนี้นะครับ กุญแจมีให้สองดอกเป็น Smart Keyless มันจะมีสัญลักษณ์ตรงเนี้ยเนี่ยถ้าเรากดมันก็ล็อกนะครับ ถ้าเราจะ unlock เราก็กดอีกทีหนึ่งเราก็เปิดประตูนะครับ นี่ดูข้างในนะครับ แผ่นเพจนะครับอยู่ครบนะครับ แผงประตูเป็นสีดำนะครับ เป็นสีดำแล้วก็มีหนังสีดำเช่นกัน แล้วก็เดินด้ายคู่เป็นด้ายสีแดงมาให้ตรงรุ่นแบบสปอร์ตสปอร์ต Black Edition มาเลยนะครับ แล้วก็เม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานนี่อยู่ครบนะครับ นี่รถคันนี้ประตูเดิมกระจกเดิมนะครับ กระจกไฟฟ้าสี่บานนะ ออโต้บานคนขับ เซ็นทรัลล็อกปรับพับกระจกมองข้างไฟฟ้า ปรับไฟฟ้า มือเปิดโครเมียมนะครับ ครบสูตรนะครับ เดิมๆ สวยๆ นะครับ ซอกประตูดูหัวน็อตเดิมนะครับ ไม่มีรถไม่มีแกะไม่มีขันอะไรใดทั้งสิ้นนะครับ พวงมาลัยก็เป็น multifunction นะครับ มีระบบ Cruise Control มาด้วยนะครับ ล็อกความเร็วนะครับ ใช้ได้ตั้งแต่ แปดสิบ กิโลเมตรขึ้นไปนะครับ เนี่ยปุ่มสั่งการเขาอยู่ตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นปุ่มสั่งการพวกหน้าจอตรงนี้กับพวกวิทยุนะครับ พวงมาลัยก็จะเป็น multifunction หนังสามก้านนะครับ เป็นหนังแท้ๆนะครับ เดินด้ายจริงมานะครับ ส่วนภายในนะครับ เดี๋ยวผมขยายภาพก่อนนะ นี่ดูภายในกันนะครับ ตัวเบาะนะครับ เป็นแบบว่า two-tone นะครับ แต่ว่าเป็นหนังนะ ตรงนี้เป็นหนังนะครับ แล้วก็เดินด้ายจริงมานะครับ แต่ตรงเนี้ยมันเป็นผ้านะครับ เพราะว่ามันเอาไว้ระบายความร้อนด้วย แล้วก็บางทีเรานั่งมันจะมีอากาศที่อยู่ในเบาะ มันก็จะออกมาจากตรงนี้นะครับ มันจะทำให้เบาะไม่ฉีกขาดนะครับ ตัวเบาะเป็นเบาะมือนะครับ เป็นเบาะมือนะครับ ดูร่องรอยนะครับ แทบไม่มีการใช้งานแต่อย่างใดเลยนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้สวยเนียนตาทุกตรงนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นไปข้างบน โอ้ย คันนี้มีพรมกระดุมมาให้ด้วยนะครับ มีพรมกระดุมมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็แอร์เป็นออโต้นะครับ เวลาเราจะสตาร์ทนะครับ เราต้องเหยียบคลัตช์ก่อนนะครับ ขออนุญาตนะครับ ใช้เท้าเหยียบคลัตช์กดปุ่มนะครับ วางกุญแจได้เลยนะครับ นี่หน้าจอเรือนไมล์นะครับ ใช้ได้ทุกจุดเลย ถ้าจะต้องปิดวิทยุก่อน งานเข้านะครับ นี่เลขไมล์นะครับ สองหมื่นหกพัน กิโลนะครับ ราคาคันนี้ ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ดูนะครับ หน้าจอเรือนไมล์ใช้ได้ทุกจุด แอร์เป็นสั่งการเป็นออโต้นะครับ แต่ว่าเราต้องเปิด เรามันจะมีขีดขีดอยู่เล็กๆเนี้ยเราก็เปิดขึ้นมานะครับ แต่อันนี้ผมปิดวิทยุไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเสียงมันเข้านะครับ หน้าจอตัวนี้มันก็มีการเซต อันนี้ของเขามีฮีเตอร์ให้ด้วยนะครับ สีแดงเป็นฮีเตอร์นะครับ สีฟ้าน้ำเงินเป็นความเย็นนะครับ ตรงนี้มี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ยู เอส บี แล้วก็อันนี้ที่เสียบกล้องหรือว่าที่ชาร์จบุหรี่นั่นแหละนะครับ เกียร์นี้เป็นเกียร์ manual หก speed นะครับ เวลาจะเข้าเกียร์ อาร์ เราต้องกดหัวมันลงอย่างนี้นะครับ มันจะมีเนี่ยกดมันลงนิดนึงนะครับ แล้วก็ช่องเก็บของตรงนี้ก็วางแก้วน้ำได้สองอันนะครับ ที่พักแขนก็เป็นสีดำนะครับ ด้านในก็จะมีที่ชาร์จแบตให้อีกรูหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้ครบครันนะครับ ครบครันเลยนะครับ จริงๆที่เสียบกล้องเขาก็อยู่บนนี้แหละนะ มันมีรูนี้อีกนะครับ เดี๋ยวผมลองเข้าเกียร์ถอยหลังให้ดูว่าคันนี้มันมีกล้อง นี่มันก็จะมีกล้องอยู่ข้างหลังนะครับ สะดวกสบายนะครับสำหรับ Nissan Navara คันนี้นะ สะอาดด้วยนะครับ แล้วก็รถต้องบอกว่ามีความแบบสวยงามนะครับ คือเนียนทุกตรงเลย มันไม่มีที่ติสำหรับคันนี้นะครับ ใครที่สนใจนะ ในตัว Nissan Navara นะครับ สองจุดห้า Black Edition คันนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ ผมในเพชรยนต์นะครับ มีรถสวยรถดีนะครับ รอท่านผู้ชมอยู่นะครับ ไม่ใช่รถดีที่ปรุงอาหารนะ หมายถึงว่ารถที่มีคุณภาพนะครับ ทุกคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Isuzu นะครับ หรือ Revo ต่างๆที่ผมได้ถ่ายลงไปนะ บางคันก็อาจจะล้างแล้วหรือยังไม่ได้ล้างนะครับ เพราะว่ามันเป็นรถที่มีความต้องการสูงในท้องตลาดนะ บางทีเข้ามาผมก็รีบถ่ายไปก่อนเลย รถมันอาจจะมีคราบสกปรกบ้าง แต่คันนี้ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านหลังก็มีแอร์หลังมาให้ด้วยนะ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำด้านล่างนะครับ พรมกระดุมมีให้ครบเลย ลูกค้าเอาคันนี้ไปนะ ไม่ต้องทำอะไรเลย หลังคาบุมาสะอาดนะครับ ไม่มีคราบยันแต่อย่างใดนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องกันดีกว่านะครับว่าคันนี้จะสวยงามขนาดไหนนะครับ แต่รู้สึกว่าฝากระโปรงเขาจะหนักมากเลยนะ ตัวนาวาร่านะนะครับ น่าเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ นะครับ มาแล้วนะครับ ห้องเครื่องของ Nissan Navara คันนี้นะครับ ราคา ห้าเจ็ดห้า นะครับ ฟรีดาวน์จัดเต็มนะครับ ออกรถได้ทั่วประเทศนะครับ ติดต่อผมเลยในเพชรยนต์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ตัวห้องเครื่องคานหน้าซ้ายขวาเดิมๆนะครับ สีแดงแป๊ดเลยนะ หัวน็อตไม่มีขยับนะครับ แก้มซ้ายแก้มขวานะครับ เดิมหมดไม่เม็ดอาร์ค แล้วก็ไอ้ตรงนี้มันเป็นซีลยางของเขานะนะครับ ตัวหัวน็อตบนล่างนะครับ เดิมๆนะครับ ใหม่เอี่ยม แผ่นกันความร้อนก็ใหม่ๆเลยนะครับ ไม่มีแบบคราบอะไรเลยนะ สติ๊กเกอร์มอกมีให้ครบนะครับ นี่เราเอามือลูบๆดูได้ว่ารถคันนี้ฝากระโปรงเดิมสุดๆแล้วนะครับ เครื่อง สองจุดห้า นะครับ บี จี เอส Turbo นะครับ ของค่ายนิสสันก็อึดถึกทนนะครับ ปั๊ม เอ บี เอส ปั๊มลมอะไรต่างๆ มีให้ครบนะครับ แบตก็ลูกใหญ่ด้วย ตัวนี้น่าจะเป็นแบตของ สาม เค หรือ จี เอส นะ ถ้าใครจำโลโก้ได้นะครับ เป็นแบตน้ำลูกใหญ่เลยนะครับ ไม่มีขึ้นสนิมนะ หัวแบตใหม่ๆนะครับ ตรงนี้จะมีกล่องฟิวส์อยู่นะ รถสมัยใหม่มันจะมีกล่องฟิวส์ตามตามหัวแบต เพราะว่าบางทีถ้าเกิดไฟฟ้าลัดฟิวส์มันจะตัดไปก่อนเลย มันจะขาดไปเลยนะครับ หัวน็อตนะครับ แก้มขวามือนะครับ สวยๆ เดิมๆนะครับ ใครดูคลิปนี้จบนะครับ ตัดสินใจได้เลยนะครับ ไม่ต้องมาดูรถก็ได้ เพราะว่าผมถ่ายละเอียดมากเลยนะครับ ว่ารถคันนี้มีความสวยความเดิมยังไงนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ รถกระบะสี่ประตูของค่ายนิสสันคันนี้ก็รีบติดต่อผมเข้ามานะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก นะครับ กับเนสเพชรยนต์นะครับ ฝากรุ่นนี้ไว้ด้วยนะครับ สองจุดห้า E Black Edition ปี สิบเก้า เลขไมล์ สองหมื่นหกพัน ราคา ห้าเจ็ดห้า นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจนะครับ อยากคอมเมนต์อะไรก็พิมพ์เข้ามาด้านล่างกันมาคุยกันนะครับ ใต้คลิปนี้มีลิงก์ไลน์และเบอร์โทรศัพท์อยู่นะครับ สามารถติดต่อได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมเนสเพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ